อาจจะเป็นความชอบในวิชาภาษาไทยตั้งแต่เด็กนะครับที่เรามีความสนใจในเรื่องของวรรณคดีอยู่แล้วประกอบกับหนังสือแบบเรียนในสมัยเด็กเนี่ยที่มันมีภาพที่มันสวยกว่าแบบเรียนวิชาอื่นทำให้เรามีความสนใจในเรื่องของวรรณคดีด้วยแล้วก็ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรามีความสนใจในงานศิลปะด้วยประกอบกับเมื่อเราโตขึ้นมาเนี่ยเรามีความจริงจังกับการทำงานศิลปะมากขึ้นแล้วก็ออกมาประกอบอาชีพเป็นศิลปินทำให้เรามีความสนใจในเรื่องของงานแนว figurative แบบคลาสสิกนะครับแบบตะวันตกด้วยความที่เรามีความชื่นชอบในงานแนวนี้ทำให้มันต้องหา story ที่มันดูมีความแฟนตาซีแล้วก็น่าสนใจเลยหวนรำลึกถึงความชอบในสมัยเด็กนะครับก็คือเรื่องของวรรณคดีที่มันมีความแฟนตาซีมากพอที่จะหยิบยืมมาใช้ในงานของเราได้เลยเกิดออกมาเป็นการตีความโลกของวรรณคดีโดยใช้ aesthetic แบบตะวันตกมานำเสนอให้มีความแตกต่างจากภาพจำในอดีตที่เคยผ่านๆมานะครับ ก็จากนิทรรศการในครั้งแรกนะครับ The Oblivion ที่นำเสนอเกี่ยวกับศิลปินในศตวรรษที่ 19 ที่ถูกลืมนะครับมันทำให้เรามีโอกาสได้ research ผลงานของศิลปินเหล่านั้นนะครับที่เราชื่นชอบประกอบกับการได้เรียนรู้เทคนิคแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของงานศิลปะในรูปแบบที่เราชอบนะครับเราค้นพบว่างานเหล่านี้มันล้วนรับใช้ story ที่มีความแฟนตาซีนะครับซึ่งอาจจะเป็นพวกปกรณัมกรีกหรืออะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปที่ story แบบไทยๆเนี่ยสิ่งที่มันพอจะเทียบเคียงได้ก็น่าจะเป็นวรรณคดีผมเลยเลือกเอาวรรณคดีเนี่ยมาใช้ในการนำเสนองานในรูปแบบที่เราชอบนะครับมันก็เหมือนกับการหยิบจิ๊กซอว์จากคนละกล่องนะครับมาประกอบให้มันแนบชิดสนิทพอดีกัน ก็ในการตีความนะครับผมมักจะเปรียบเทียบตัวเองเหมือนผู้กำกับนะครับโดยมีตัว story ของวรรณคดีเนี่ยเป็นเหมือนบทภาพยนตร์แล้วก็มีตัวนายแบบและนางแบบเนี่ยเป็นเหมือนผู้แสดงนะครับโดยกำหนดว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะทำอิริยาบถอย่างไรเพื่อที่จะตีความตาม story ที่เราได้รับจากวรรณคดีนะครับให้มันออกมามี aesthetic แบบตะวันตก ผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นการตีความเรื่องของพระอภัยมณีนะครับเป็นฉากที่พระอภัยมณีเนี่ยกำลังเกี้ยวพาราสีนางเงือกอยู่บนเกาะแก้วพิสดารผมเคยใช้ตัวดอกกุหลาบเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับเพื่อให้มันสร้างบรรยากาศของความโรแมนติกให้เกิดขึ้นในผลงานชิ้นนี้ครับ ผลงานชิ้นนี้เป็นการตีความจากเรื่องไกรทองนะครับ เป็นฉากที่ไกรทองกำลังบุกไปช่วยนางตะเภาทองในถ้ำของชาละวันนะครับ โดยท่าทางของตัวไกรทองเนี่ยมันเกิดจากการหยิบยืมงานประติมากรรมนะครับ ที่เป็นลานน้ำพุของอิตาลีมาใช้ ซึ่งมันมีท่วงท่าที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยว แล้วก็สร้างความน่าสนใจให้กับผลงานได้ครับ อันนี้เป็นการตีความจากเรื่องราวของเมขลาล่อแก้วนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นางเมขลาเนี่ยถือดวงแก้วเนี่ยเพื่อล่อรามาสูร แล้วมันก็เป็นตำนานที่ทำให้เกิด ฟ้าแลบฟ้าร้องในโลกมนุษย์นะครับ ก็ผลงานชิ้นนี้นะครับมาจากการตีความเรื่องมัทนะพาธา ซึ่งเป็นเรื่องราวของนางฟ้าตนหนึ่งที่ถูกเทวดาสาปนะครับให้เกิดมาในโลกมนุษย์ โดยเป็นดอกกุหลาบ และจะสามารถที่จะกลายร่างเป็นคนได้ก็ต่อเมื่อถึงวันเพ็ญหรือวันที่พระจันทร์เต็มดวงครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับมาจากการตีความเรื่องสังทองเป็นฉากของพระนางจันเทวีเนี่ยที่ถูกใส่ร้ายว่าคลอดลูกมาเป็นหอยสังแล้วจะเป็นกาลกินีของบ้านเมืองเลยถูกขับไล่ออกจากวังนะครับ โดยผมเลือกใช้ท่าโพสเดียวกับพระแม่มารี เพราะมองว่ามันสามารถเทียบเคียงบริบทที่มีความใกล้เคียงกันได้กับตัวเรื่องราวนี้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้ได้มาชมงานจริง เพราะนอกจาก story การตีความที่น่าสนใจแล้ว สิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือเอฟเฟกต์จากงาน painting ของผมนะครับ ที่เกิดจากการซ้อนทับของชั้นสีบางๆ หลายๆชั้น ซึ่งมันไม่สามารถถ่ายทอดออกมาผ่าน photo ได้ครับ นอกจากจะมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองครับ อยากเชิญชวนทุกคนให้มาชมนะครับ